สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กลับเข้าสู่สนามรบของธุรกิจนวัตกรรมสุดดุเดือดนิลมังกร The Reality Season 3 ช่วงที่แล้วทีม Enjoy ได้ present และตอบคำถามต่อหน้าคณะกรรมการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาต้องมาลุ้นคะแนนกันต่อแล้วล่ะครับ
ก็อยากจะรู้ของพี่สงค่ะ เพราะว่าเป็นทางด้าน business กับ marketing ก็มั่นใจค่ะ ว่าครั้งนี้เราจะสามารถคว้าแชมป์นิลมังกรตัวที่3มาได้ค่ะ
คะแนนของเฮียสงนั่นก็คือ โอ้โหเอาแล้ว ถือว่าสูงมากเลยนะครับเกือบ100คะแนนเต็มเลยเฮียครับคะแนนนี้เฮียตัดสินใจจากอะไรครับ
ผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นของคนไทยและสามารถจะสเกลได้ ข้อที่สองที่ผมคิดไม่ถึงนะ ตอบแบบไม่มีอะไรนะ แต่ดูโคตรมั่นใจอ่ะซึ่งตรงนี้ผมว่าถ้ามันไม่มีของอ่ะมันพูดอย่างนี้ไม่ได้ แล้วข้อที่3คือไอกระบวนการของ 3S ของเขาเนี่ยพอลงไปดูอ่ะมันทำน้อยแล้วได้เยอะ ผมว่าตรงนี้เคลียร์นะฮะคะแนนที่ได้เยอะๆจริงๆ คือได้จาก CEO Charisma กับนวัตกรรมครับ อันนี้ให้เต็มคาราเบลของนวัตกรรมเลย
และนี่ก็คือคุณไบร์ทจาก Enjoy Spice Architectonic
รู้สึกดีใจมาก ไม่ได้คิดว่าพี่ทรงจะให้คะแนนสูงขนาดนี้ ตอนแรกเราอาจคิดว่าประมาณเอ๊ะ 70% หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ทรงมากนะคะที่ให้คะแนนถึง 90 เลยค่ะ
และสำหรับทีมต่อไปมีหนุ่มขอนแก่นคนหนึ่งเขามองเห็นป้ายไวนิลเนี่ยเป็นของที่มีค่าครับผสมเอานวัตกรรมกับวัฒนธรรมมาผสมผสานกันกลายเป็นผ้าทอพื้นถิ่นของอีสานและแน่นอนครับทีมที่ทำสิ่งเจ๋งๆนี้ก็คือทีมทุ่งเศรษฐีขอนแก่นครับ
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ประหม่าด้วยครับ เราคิดว่าหากความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเวทีนี้ ไม่ได้เป็นความสำเร็จของเราหรือวิสาหกิจเพียงอย่างเดียว แต่ความสำเร็จนี้มันจะสำเร็จไปพร้อมกับชุมชนแล้วก็เครือข่ายที่เราทำด้วยกัน พร้อมมากพร้อมบวกมาก 100%
สวัสดีครับณัฐวุฒิ ศรีอาจประธานวิสาหกิจทุ่งเศรษฐีขอนแก่น ผู้ผลิตนวัตกรรม วัสดุสิ่งทอจากวัสดุเหลือใช้ เช่นป้ายไวนิลที่เราได้ออกแบบผสมผสานตอบโจทย์เรื่องด้าน ฟังก์ชันและก็ในเรื่องของกระบวนการแบรนด์ณัฐะปัจจุบันวัสดุต่างๆมักจะถูกนำมาใช้ด้วยทรัพยากรใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอแต่ยังมีอีกวัสดุหนึ่งที่ถูกมองข้ามเพราะว่าเขาค่อนข้างหายากเราจึงนำวัสดุป้ายไวนิลเหลือใช้มาผสมผสาน กับฝ้ายทอมือธรรมชาติ กลายเป็นนวัตกรรมปรับปรุงโครงสร้างผ้าทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้นการผลิตมีความเร็วมากขึ้นจากปกติเวลาทำผ้าหนึ่งผืนเนี่ย3 เมตรเราจะใช้เวลา1 วัน แต่พอใช้นวัตกรรมของเราเข้าไปเนี่ยทำให้ผ้าหนึ่งผืน3 เมตรใช้เวลาเพียงแค่1 ชั่วโมงครับ นอกจากนั้นกระบวนการการผลิตของเรายัง เป็นกระบวนการสร้างสรรค์ที่สนับสนุนคนในชุมชนแล้วก็ยกตัวอย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้รวมทั้งรองเท้าที่ผมสวมใส่ด้วยช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสามารถนำไปออกแบบตกแต่งภายในโรงแรมรีสอร์ทนะครับปัจจุบันยอดขายเราอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทเป้าหมายการเติบโต3เท่าของเราก็คือ 1. ด้าน B2B เรา คุยกับแบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนแล้วก็ กับสถาปนิกนะครับที่เขากำลังมองหาวัสดุนี้ซึ่งนอกจากที่เขาต้องการความสวยงามต้องการความยั่งยืนยังตอบโจทย์เรื่อง Functional และ Emotion 2. ด้าน B2C เราก็จะออกงานอีเวนต์งาน craft หรืองานบ้านและสวน แล้วก็ ทำอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านออนไลน์เราไม่ได้เป็นเพียง raw material ธรรมดาแต่เราเป็น raw material ในอนาคตที่แบรนด์ ในอุตสาหกรรมแฟชั่น หรืออุตสาหกรรมตกแต่งภายใน จะหันมาใช้ นอกจากนี้หากความสำเร็จจะเกิดขึ้นบนเวทีนี้ ไม่ใช่ความสำเร็จของณัฐะหรือวิสาหกิจทุ่งเศรษฐีขอนแก่นหรือผมเพียงอย่างเดียวแต่ความสำเร็จนี้จะถูกแชร์และส่งต่อไปยังเครือข่ายชุมชนที่มีอาชีพทอผ้ารวมถึงผู้ผลิตแบรนด์ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้เราก้าวเติบโตไปด้วยกันขอบพระคุณครับ
คือจะบอกว่าการที่นำพาให้กลุ่มชุมชนเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็ไม่ใช่แนวคิดของเรื่องผ้าอย่างเดียวแต่ว่ามันเหมือนเป็นการ upcycling เอาวัสดุที่ทำลายยากหรืออาจจะทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่มาเพิ่มมูลค่ามาทำให้เป็นผ้าแบบนี้นะคะข้อแรกก็ชื่นชมในแนวคิดก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะแต่ว่าอยากรู้นิดนึงอย่างผ้าแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นลายพื้นบ้านหรือมีอะไรที่เป็นชื่อลายเฉพาะของเขาไหมคะ
ลายที่พี่เชียร์ถืออยู่จะเป็นลายขิด ลายขิดนี้จะเป็นบ้านหนองไผ่ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีมรดกทางภูมิปัญญาที่เป็นลวดลายแล้วก็วัสดุกี่ทอในการทำครับผม
ตัวผ้าเนี่ยเห็นถึงความรีไซเคิลละเห็นถึงความแตกต่างละแต่แค่ว่าไอความแตกต่างเฉพาะตัวเนี้ยแหละ ไอสิ่งที่มันอยู่ในเนี้ยมันเรียกลายว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนรู้แค่ว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนแต่เราไม่รู้ถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นว่า ลายเฉพาะเนี้ยเรียกว่าอะไรมันเหมือนอัตลักษณ์เนี้ยมันหายไปมันไปไม่สุดแต่พี่ว่างั้นเถอะ
คือถ้าคุณจะทำแบบนี้ คุณก็ทำ texture ลายพิเศษ Exclusive และตั้งชื่อของคุณเองว่าลายมีลายนี้ลายนี้ลายนี้นี่คือเชียร์บอก
ครับ ได้ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะมี story ที่จะขายได้มากขึ้น
จะมีแบรนด์ด้วย
มีแบรนด์ด้วย
หรือแบบมีผืนเดียวในโลกอย่างเงี้ยเป็นเราอุ๊ยก็อยากได้แล้วนะอย่างเงี้ย
ผมว่ามันอาจจะเข้าธีมกับปัจจุบันนี้แต่ถ้าฟังดูจากยอดขายแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า 3x เราได้ 300,000 ก็แปลว่ามันต้อง tailor-made นะทำทีละชิ้นทำทีละผืนอย่างเงี้ยก็อย่างที่คุณเชียร์บอกเมื่อกี้ Exclusive มีชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักของเราอะไปหา B2B ก็ไปตามนั้นแต่ตลาดที่จะช่วยทำให้เราไปได้เร็วขึ้นคือ B2C ส่วนของสถาปนิกนี่ ใจคิดอะไรอยู่ครับ
คือ ผมไปเจอสถาปนิกท่านหนึ่งครับอาจารย์ เขาบอกว่าเขากำลังหา material ที่ตอบโจทย์ด้าน ESG ให้กับกลุ่มทำบ้านหลังที่2เป็นบ้านพักตากอากาศที่มี ลวดลายเฉพาะ
เพราะฉะนั้นคุณจะทำให้ผ้าของคุณกลายไปเป็น decoration
ครับ
ประมาณนั้นก็จะไปจับอีกตลาดหนึ่งนะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
ก่อนอื่นต้องชื่นชมไอเดียที่เมื่อกี้คุณพูดว่าคุณเอานวัตกรรม innovation บวกกับเรื่องวัฒนธรรมหรือ culture ทีนี้พอเอามาบวกกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัววัฒนธรรมมันเด่นกว่านวัตกรรมไหมคือตอนนี้เราบอกแล้วคุณมีลวดลายผ้าที่ชัดเจน นวัตกรรมจริงๆของคุณเนี่ย นอกเหนือจาก process แล้วเนี่ยมีแค่กระบวนการในการขึ้นรูปอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือมีอย่างอื่นอีก
มีครับก็คือในด้าน functional ซึ่งเป็นการปรับโครงสร้างผ้าทำให้ผ้ามีความแข็งแรงสามารถกันน้ำได้แล้วก็ กันแสง UV ได้ แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ดีเพราะว่าไม่ได้เป็นวัสดุพลาสติกเชิงเดี่ยวครับท่านผอ.ครับ
แล้วทำไมไม่ present เรื่องนี้เลย
เคยคิดจะไป cross กับพวกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะเพราะว่าแบรนด์ดังๆตอนนี้นะคะเขาก็มีแคมเปญหรือว่ารณรงค์ที่จะช่วยเหลือในเรื่องของ การที่จะทำให้เป็นสินค้าแฟชั่นที่มาจากพวก Green Product หรือ Green Economy ต่างๆนะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมที่ตอบเทรนด์ตลาดในตอนนี้ค่อนข้างมากนะคะในเรื่องของคาร์บอนเครดิต carbon footprint ต่างๆน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็ทำให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อันนี้ไปได้ไกลแล้วก็เป็นสินค้าที่จะตอบโจทย์เทรนด์โลกปัจจุบันได้ดีค่ะ
คืออันนี้เป็นทีมหนึ่งที่เชียร์มาตลอดนะคะ แต่คราวนี้ จากที่หารดูในราคาขายที่ส่งมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วอะ1ม้วนเนี่ย1ม้วน20 เมตรขาย 12,000 บาท ตกเมตรละ600เองอะ ถูกไปไหมคะ
ก็ เราก็คืออยากจะจริงๆผมอยากขายให้ถูกกว่านี้อาจารย์เพราะว่าเราอยาก
ถ้าทำแบรนด์ควรต้องขายให้แพงกว่านี้นะ คือต้องทำให้ ผ้าชิ้นนี้มันเหมือนมีชิ้นเดียวในโลกอ่ะ มันจะต้องมีคุณค่า
มันเป็นราคาแบบยกม้วนนะคะมันไม่ใช่ราคาต่อผืนนะคะ
ปัญหาของเราคือคอขวดเรื่องการผลิตด้วยถูกไหมคะเราไม่ได้ผลิตได้เยอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะโตให้ได้เยอะๆเราผลิตได้แค่นี้เราคืองานฝีมืออ่ะเราควรต้องขายให้แพงสิคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ได้ครับอาจารย์
เราต้องสร้างคุณค่าให้แบรนด์นี้ทำยังไงที่จะให้ลูกค้าของเราเห็นคุณค่าในตัวสินค้าเรา แล้วต้องมั่นใจที่จะกล้าขาย ตั้งราคาเลยเพราะมันชิ้นเดียวในโลกไม่มีใครเหมือน
จริงๆการ present วันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับคือยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่อาจจะเป็นเพราะความประมาทผลประกาศออกมาเป็นยังไง เราก็จะก้าวต่อไปครับ
คุณเก่งอยากดูคะแนนจากท่านไหนครับ
ผมรักอาจารย์ทรงที่สุดครับ ก็เลยอยากจะขอคะแนนดูคะแนนกับอาจารย์ทรงครับ
โอ้
โอ้โห ใจเด็ดมากครับ ทีมทุ่งเศรษฐี เป็นอีกทีมแล้วล่ะครับ ที่อยากทราบคะแนนจากคุณสงทรงพล จะมอบคะแนนให้เท่าไหร่ ช่วงหน้าลุ้นไปพร้อมกัน